สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะจ๊ะเจอกับเปรี้ยวอีกแล้วนะจ๊ะเด้อมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์จ้ะ เปรี้ยวก็สิมาเฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับอ่า อ่าที่เปรี้ยวเว้าไว้คือว่าลดโลกร้อนเด้อค่ะว่าเขาเฮ็ดจั่งใดแน่อันดับแรกเลยเปรี้ยวก็สิบอกให้ฟังเกี่ยวกับ อ่าที่เปรี้ยวไปเรียนใบขับขี่เนาะเฮ็ดใบขับขี่เปรี้ยวไปเรียนเนี่ย อาจารย์ก็สิสอนเลยตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเพราะเปรี้ยวบ่เคยมีประสบการณ์ในการขับรถมาก่อนเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็เปรี้ยวก็ต้องไปเรียนขั้นพื้นฐาน ถ้าบ่มีความจำเป็นเด้อจ้ะเด้ออ่าอาจารย์สิให้เฮา อ่าบ่ให้เหยียบเบรก ขับรถที่ไม่ต้องเหยียบเบรกนะคะเขาเฮ็ดจั่งใดวะติอาจารย์สิเว้าเสมอคำว่า miljö คือว่า สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมคือเปียวก็บ่เข้าใจตอนที่เปียวไปสอบเด้อจ้ะอันนี้เปียวสอบเปียวสอบขับผ่านแต่ว่าเปียวทันได้สอบขอเขียนผ่านเขาสิบอกเลยว่า ให้คุณขับรถ อ่าเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม เปียวก็อืม เปียวจำได้เพราะว่าตอนที่เปียวเรียนอาจารย์ให้เฮ็ดขับรถจ้ะพี่น้องขับไปให้เฮาแนมซ้ายแนมขวาก่อนที่ถึงจุดหมายที่เฮาสิเฮาต้องวางแผนนะจ๊ะวางแผนแล้วก็ค่อยๆลดความเร็วลงห้ามเหยียบเบรกห้ามเหยียบเบรกขับรถแบบห้ามเหยียบเบรกเพื่อที่สิบ่ให้ปล่อยปล่อยก๊าซพิษออกมา แล้วก็ อันนี้เปียวผ่านอันนี้เปียวสอบผ่านแล้วก็ ถ้าสมมุติผู้ใดอยู่อยู่ใกล้เมืองจังซี้จ้ะ เขาให้เดินหรือว่าปั่นจักรยานถ้าไม่มีความจำเป็นอย่าใช้รถในข้อสอบก็มีคือกันเด้อจ้ะ นี่คือ คือเขาเฮ็ดกันแบบนี้แล้วก็อันนี้เฉพาะที่เปียวเรียนรู้มาเด้อเปียวบ่ได้เว้าถึงผู้อื่นเปียวเว้าถึงสิ่งที่เปียวเรียนรู้มา แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ การที่ใช้รถรถไฟไปไสมาไสให้ใช้รถซับรถไฟคือรณรงค์ให้ใช้รถไฟจ้ะ แล้วในข้อสอบก็มีคือกัน อ่าเพราะว่า เฮาขับรถเนี่ยต่างคนต่างขับรถสมมุติว่าครอบครัวหนึ่งมีคนอยู่ห้าคน ถ้าบ่มีความจำเป็นจั่งซี้ ก็สิใช้รถแค่แค่คนเดียวคันเดียวจั่งซี้ก็ติดกันไปลงหม้องหั้นหม้องนี้หรือว่าเพื่อนๆสิไปไสมาไสจั่งซี้เขาสิอาศัยไปนำกันเขาสิบ่ใช้รถหลายคันน่ะค่ะเขาเขาคิดถึงสภาพแวดล้อมเขาคิดถึง ควันที่ปล่อยออกมาจากรถนั่นน่ะค่ะคือเรื่องเล็กๆน้อยๆของเขาคนอยู่นี่เขาคิดแบบนี้นะจ๊ะโดยเฉพาะแถบที่เปียวอยู่เด้อจ้ะเด้อเปียวก็บ่รู้ว่าแถบอื่นเป็นจั่งใดแต่เปียวเว้าถึงแถบที่เปียวอยู่ แล้วก็ อ่าช่วงนี้ในอนาคตในเมืองที่เปียวอยู่ เขากำลังเฮ็ดเขาเฮ็ดถนนนะคะเฮ็ดอิหยังก็ตาม เพื่อที่สิให้รถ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 แล่นผ่านในเมืองน้อยที่สุดเขาก็เลยสร้างสะพานนะจ๊ะสะพานที่เปียวเคยเฮ็ดน่ะที่ให้เปียวเคยถ่ายลงมาเด้อจ้ะเขาสร้างตั้งแต่สองพันสิบสามเพื่อที่สิให้คนขับรถออกนอกสะพานเพื่อที่สิบ่ให้เข้ามาในเมืองแล้วรถบรรทุกก็บ่ให้บ่ให้เข้ามาในเมืองแล้วเพื่อที่สิลด ลดอากาศเป็นพิษลงเพราะว่าโลกมันเริ่มร้อนจั่งซี้นะจ๊ะ เขาสิเฮ็ดระบบนิเวศจัดระบบนิเวศใหม่ ก็นั่นล่ะจ้ะก็เลยมาเล่ามาเล่าสู่ให้ฟังนะจ๊ะเด้อมันเป็นเรื่องความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะที่เปียวได้ผ่านมา แล้วก็ตามมาเลยคือขยะ ขยะนี่เขาก็สิมีบ้านใดที่มีบ้านนะจ๊ะมีบ้านเป็นหลังเสียเขาก็สิเอาถังมาลงหม่องที่เปรี้ยวอยู่เด้อจ้ะเขาเริ่มเฮ็ดมาประมาณสองปีแล้ว ให้แยกขยะเหมือนกับประมาณว่าขวดกระดาษแล้วก็หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์กับกระดาษนี่ต่างกันนะจ๊ะเด้อกระดาษคือแยกเป็นต่างหากหนังสือพิมพ์ หรือพวกโฆษณาก็ไว้ต่างหากเพราะว่า เขาสิไปแยกแล้วก็ไปกำจัดคนละอย่างหรือมารีไซเคิลอีกใหม่อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะเขาก็เลยแยกเป็นสัดส่วนนะจ๊ะแล้วก็มีเกี่ยวกับอ่าอาหาร อาหารนี่คือกันเด้อจ้ะเด้อ ตะกี้เปียวสิบ่เข้าใจได้ว่าเป็นหยังคนอยู่นี่เขาก็ขี้เหนียวแท้เปียวสิคิดแบบนี้เลยเพราะว่าเฮามาจากครอบครัวที่แบบว่าเว้าก็เว้าแล้วจ้ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ครอบครัวเฮาเนาะ อันบ้านเฮาเนี่ยเฮาจะกินอาหารมันสิมีหลายอย่างแม่นบ่จ้ะบ้านเฮามันก็สิมีต้มแกงทอดหลายอย่างเปียวก็เคยชินกับแบบนั้นพ่อแม่เปียวก็สิกินแบบนั้นลวกผักน้ำจิ้มอิหยังอยู่นี่เขาสิมีอาหารจานเดียว แล้วเขาสิกะประมาณคนว่าว่า เป็นหยังคนสามคนเขาสิเนื้อก็สิสามชิ้นหรือว่า สามเขาสิถามนะว่าคุณสิกินหลายปานใดถ้าคนนี้กินหลายแน่สิเขาก็สิเพิ่มขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งเพื่อจั่งซี้น่ะแหมเปียวก็ว่าเอ๊ะเป็นหยังเขาคือเฮ็ดจั่งซี้ที่แรกเปียวนึกว่าเขาขี้เหนียวบ่แม่นเด้อพี่น้อง แล้วอาหารสังเกตเด้อจ้ะเวลาเขาตักใส่จานนะเขาสิตักเฉพาะที่เขาสิกินหมดแล้วเขาก็สิกินส่ำนั้นแล้วแล้วเป็นอิหยังที่น่าอายมากถ้าผู้ใดแบบว่าเหลืออาหารไว้ติดจานแล้วก็ถิ้มแล้วเขาก็สิแบบบอกว่าขอโทษเด้อฉันกินบ่หมดอีหลีหรือว่าฉันแพ้อาหารตัวนี้จั่งซี้น่ะแหมจ้ะคือเรื่องเล็กๆน้อยๆอะเขาสิแบบ เขาสิคิดคำนึงอะจ้ะเปียวพอเปียวมาเริ่มเริ่มอยู่ประเทศเขาไปเริ่มเรียนรู้ไปเริ่มเห็น อิหยังมากมายแล้วแบบ สิ่งเนี่ยจ้ะพ่อแม่พี่น้องมันเฮ็ดให้เปียวแบบ เอ่อ เปิดโลกทัศน์ใหม่อะจ้ะเปียวก็เลยอยากสิมาอธิบายให้ฟังว่าเปียวเปียวได้ความรู้จากตรงนี้อิหยังแหน่จากจากที่เปียวมาอยู่อาศัยอยู่ประเทศนี้เด้อจ้ะเด้อ จากที่เปียวคิดคิดว่าเขาคือขี้เหนียวแท้เขาคือเป็นคนแบบนี้อิหยังซี้น่ะที่จริงมันบ่แม่นจ้ะพี่น้องเขาเป็นคนมัธยัสถ์เขาเป็นคนรู้คุณค่าของเงินเขาเป็นคนรู้ของคุณค่าของทุกๆอย่าง มันก็เลยเฮ็ดเฮ็ดให้ประเทศเขาเป็นเมืองแบบนี้อะจ้ะเดี๋ยวเปียวสิมาเล่าให้ฟังอีกเด้อจ้ะว่า อิหยังแหน่ที่เปียวเรียนรู้แล้วอิหยังแหน่ที่เฮ็ดให้ชีวิตเปียวดีขึ้น โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันวิดีโอต่อไปเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับฟังของเปียวสวัสดี